สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวเช่นเคยนะครับแล้วก็ยังพบกับอีกหนึ่งเมนูนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของการกินเจอยู่เลยเพราะฉะนั้นเรายังมีเมนูเจที่จะต้องบอกให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองเรียกว่าไปทำชิมกันดูครับผมมีนี่หมี่กึ่งครับหมี่กึ่งก็คือแป้งสาลีหมักแล้วก็ล้างน้ำจากนั้นเสร็จแล้วก็จะมีตัวแป้งหมี่กึ่งเนี้ยอยู่แล้วก็มีกานาชายครับแล้วเราก็จะมีถั่วฝักยาวมีผักชีมีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วมีน้ำตาลปี๊บหน่อยเพื่อที่จะมาผัดรวมกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอา กระทะเนี่ยที่เปิดไฟรอไว้เนี่ยครับใส่น้ำมันลงไป แล้วผมก็จะหั่นหมี่กึ่งครับเป็นชิ้น ไม่หนามากนะครับเพราะว่าถ้าหนามากเนี่ยกานาฉ่ายเวลาเราผัดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เข้ากันผมหั่นให้บางหน่อย ท่านผู้ชมครับมันมี2แบบหมี่กึ่งเนี่ยได้ทั้ง2แบบนะครับแบบนี้ก็เป็นธุรกิจนะครับซึ่งใช้เครื่องทำก็จะไม่ยุ่งยากมากเท่าไหร่แต่ใช้มือทำก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยครับยีไปยีมาก็จะออกในรูปลักษณะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะ texture เหมือนกัน นะครับก็เป็นเนื้อ ของในภาษาอังกฤษเขาก็น่าจะเป็นเรียกว่ากลูเตนนะครับคนที่แพ้ก็จะแพ้ทีเดียวนะครับเขาบอกกลูเตนแพ้กลูเตนเนี่ยคือแพ้ตัวนี้ของแป้ง เพราะแป้งสาลีก็จะมีส่วนผสมที่พอหมักแล้วก็จะเป็นแป้งที่ยืดหยุ่นแบบนี้เขาเรียกแป้งกลูเตนเนี่ยครับบางคนแพ้มากเดี๋ยวผมลอง นี้ก่อน โอเค ผมจะใส่ตรงนี้ทอด ให้เขาเหลืองหอมซะหน่อยครับ ในระหว่างที่เรารอเนี่ยผมมีน้ำเดือดตรงนั้นผมก็จะถั่วฝักยาวครับ แล้วก็จะหั่นแบบ ฉลับครับง่ายๆเลย เอาสัก3เส้นอย่างนี้ก็พอนะครับ ผมก็จะใส่ในน้ำเดือด เสร็จแล้วแป้งมันก็จะฟู อย่างนี้แหละครับเพื่อที่จะข้อที่1คือเราก็อยากให้เขามีความร้อนในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหมี่กึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับหมักเสร็จแล้วเอามาล้างน้ำ แป้งตัวนี้ก็เราจะต้องทำให้สุกอีกรอบหนึ่งก่อนด้วยความร้อนครับ ส่วนกานาฉ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้กระทะใบเดียวกันเนี่ยครับเทออกแล้วก็เดี๋ยวจะผัดกานาฉ่ายก็ปกติครับซื้อมาเป็นขวดซื้อมาเป็นถุงได้หมดเลยครับ หั่นน้ำตาลเผื่อไว้หน่อยครับ แต่ว่าท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ากานาฉ่ายต้องชิมรสก่อนนะครับว่ารสชาติออกแนวไหนนะครับจะเค็มมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เตรียมเอาไว้เผื่อจะมีความหวานเพิ่มนิดนึง เอาละครับใช้ถั่วผมเดือดเรียบร้อย ไฟร้อนๆแบบนี้นะครับผมอยากจะให้เขากรอบสักนิดหนึ่งครับ ให้หมี่กึ่งนี้กรอบสักนิดหนึ่ง เสร็จแล้ว ผมก็จะตักเขานี่ออกมา อาจจะตักและซับน้ำมันทิ้งสักหน่อยก็ได้นะครับ ผมได้อย่างนี้แล้วนะครับได้ถั่วแล้วเหลือพริกอีกอย่างหนึ่งครับ ผมเอาพริกชี้ฟ้าหั่นฉลับเพิ่มสีสัน เวลาเราผัดแล้ว นอกจากรสชาติแล้วก็ยังมีสีที่น่าทานด้วยคือมีสีเขียวกับสีแดง เอาละครับผมจะเอาน้ำมันอันนี้ เปลี่ยนนะครับ ในกระทะนะครับผมเติมน้ำมันไปหน่อย แล้วผมก็ใส่กานาฉ่ายของเราที่เราบอกว่าเราชิมแล้วแบบอร่อยสุดนี่ แล้วก็ใส่หมี่กึ่งครับ ผัดพอเข้ากันเฉยๆครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสหน่อยครับ ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อย จริงแล้วกันฉ่ายก็มีรสชาติอยู่แล้วนะครับผมใส่น้ำตาลไปนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนิดนึงผัดให้น้ำตาลละลายนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วถั่วที่เรา ลวกเอาไว้แล้วก็ใส่ลงไปด้วย พร้อมกับพริกของเราครับ ที่เราฉลับทิ้งเอาไว้ ถ้าสมมุติถ้าท่านผู้ชมต้องการให้เขามีน้ำคลุกคลิกเนี่ยสามารถใส่น้ำตอนนี้ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะได้แห้งๆเพราะฉะนั้นผมขอชิมหน่อย เสร็จแล้วใส่จาน เสร็จแล้วอย่างนี้ของเราได้เรียบร้อยผมก็จะมีผักชีหน่อยครับ นี่เลยครับเรียบร้อยท่านผู้ชมครับมีกึ่งผัดกันฉ่ายซึ่งใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเดี๋ยวต้องชิมกันอีกครั้งหนึ่งครับ แบบที่เป็นมือนวดเนี่ยนะครับมันจะพองฟูดีเหลือเกินครับแต่แบบที่เป็นใช้เครื่องมันจะแน่นนะครับมันจะแน่นเกินแล้วก็ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ผมว่าข้างหน้าเราจะเลือกก็เลือกแบบที่มือดีกว่านะครับมันพองดีเดี๋ยวต้องชิมครับ รสชาติของกานาฉ่ายแล้วก็ซีอิ๊วที่ใช้เห็ดหอมแม่มันเข้ากันดีนะครับแต่ว่าตัวหมี่กึงเนี่ยจะออกหนืดๆหน่อยนุ่มๆเหนียวๆหน่อยนะครับเรียกว่าทำให้เราเคี้ยวนานขึ้นนี่ครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูสำหรับเทศกาลกินเจแบบนี้นะครับแล้วเวลาทำอาหารเจท่านผู้ชมก็ต้องหลีกเลี่ยง5อย่างนะครับที่บอกว่าห้ามนำผสมในอาหารเจเด็ดขาดก็คือกระเทียมหอมแล้วก็หลักเกียวใบยาสูบแล้วก็กุยช่ายท่านผู้ชมครับ5อย่างนี้อย่ารวมอยู่ในอาหารเจนะครับเพราะว่าผิดกฎของธรรมเนียมประเพณีของการทานเจกันครับแต่ท่านผู้ชมครับมีกึ่งผัดกานาฉ่ายของผมอันนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ทานเจลองใส่หมูสับ หรือใส่กุ้งทั้งตัวลงไปแล้วผัดรวมกันแบบนี้สุดยอดท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะกินกานาฉ่ายแต่ว่าแหมมันต้องกินเจอย่างเดียวหรือไงไม่เจก็ได้ครับใส่หมูสับหรือกุ้งแนะนำไว้ตรงนี้ไปทำทานกันดูนะครับสัปดาห์หน้ายังมีเมนูอีกที่จะมาเตรียมให้ท่านผู้ชมเรียกว่ามีเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับในรายการยอดเชฟไทยครับทุกวันเสาร์ 9:15 น.เสาร์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ